สวัสดีค่ะหนิง Eri นะคะ ทุกคนวันนี้นะคะหนิงมาพบ เอฟ ซี คนหนึ่งนะคะ ก็คือคุณนก แล้วคุณนกเนี่ยเขาพาหนิงมากินร้านอาหารญี่ปุ่น ซึ่งเขาเนี่ยรู้ประวัติเรื่องราวของหนิงมา แล้ววันนี้นะเขาพาไปกินร้านไหนรู้ป่ะนี่เลยค่ะร้านนี้นี่นะคะ ร้านเนี้ยจะบอกให้นะว่ามันมีตำนานเว้ยร้านนี้มันมีตำนานคือจำได้ไหมถ้าเกิดใครฟังเรื่องเล่า Eri นะคะหนิงจะเล่าตอนที่ออกจากโรงแรมอ่ะแล้วก็แบบอยากจะทำงานบาร์ญี่ปุ่นไม่รู้จะไปทำที่ไหนไปสมัครหลายที่ไม่มีใครรับเลย ก็เลยมาร้านนี้ เพราะเขาเขียนว่าถ้าไม่ได้งานก็คือเหมือนกับว่า ถ้ากลับไม่ได้นั่งจะได้สองร้อยบาทกูก็มาทุกวันทุกวันทุกวันกูก็รับสองร้อยบาทกลับบ้านเนี่ยจนกระทั่งหนิงอ่ะทำไปสักพักหนึ่งแล้วก็ต้องออกจากร้านนี้ เดี๋ยวขึ้นไปเล่ารายละเอียดให้ฟังนะ จะพาไปดูบรรยากาศว่าร้านที่หนิงเคยทำงานเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ตอนเนี้ยมันกลายเป็นร้านอาหารไปแล้ว และตึกเนี้ยก็คือเขาว่าโดนเคยโดนไฟไหม้นะ แล้วก็โอโต้ซังอะค่ะ ก็คือคนญี่ปุ่นคนหนึ่งเสียชีวิตอ่ะเดี๋ยวพาไปดูร้านว่าบรรยากาศร้านเดิมที่ Eri เคยมาทำบาร์ญี่ปุ่นเป็นยังไง นี่เลย นี่ตอนนั้นน่ะหนิงเดินมาตรงนี้ใช่ป่ะเขาจะเขียนป้ายติดตรงนี้ไว้ว่า รับสมัครพนักงานสาวสวย แล้วก็มีค่ารถให้สองร้อยบาท ไปค่ะอ๋อโอ้ชั้นหกค่ะ เวลาเรามาทำงานเนี่ย เราก็จะต้องขึ้นไปชั้นหก ซึ่งร้านเนี่ยมันจะมีสองสามร้านเป็นอยู่ในเครือเดียวกันหมดเลย แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นร้านอาหารไปละ เดี๋ยวไปดูหน้าตาร้านอาหารเขาจะเป็นยังไงโอ้มาถึงร้านเก่าแล้วแบบรำลึกนึกถึงความหลัง
Sixth floor.
นี่เลยโอ้ซูซูกิโนะโอ้เป็นร้านนี้ใช่ค่ะน้องสวัสดีค่ะเฮียสวัสดีมาอีกแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทีมดำใช่ไหมทีมดำใช่ไหมนี้
นัดกันมา
ทีมดำ
อ้าวทีมดำเหรอ
นัดกันมาหรือเปล่า
อ้าวก็นะคะเห็นแบบพอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเจอบรรยากาศเก่าๆเลยนะคะร้านที่หนิงเคยอยู่ เวลาหนิงออกจากลิฟต์มาปุ๊บหนิงก็จะเจอเคาน์เตอร์ตรงนี้ก่อนเลยค่ะ นี่ต้องย้อนเวลากลับไปก็เกือบนี่เกือบยี่สิบปีนะ ประมาณสิบกว่าปีนะสิบเจ็ด สิบแปดปีได้นะก็จะเจอเคาน์เตอร์ตรงนี้ที่หนิงมาสมัครงาน ก็จะมีคนแก่สองคนคือโอโต้ซังกับโอกาซัง เราเรียกว่าโอโต้ซังหรือกาซังนะคะเขาจะเป็นผัวเมียเป็นชาวญี่ปุ่นสองคนเลยค่ะเขาก็จะหนิงก็จะมาสมัครงานตรงนี้เสร็จใช่ไหมคะเนี่ยค่ะเป็นเคาน์เตอร์คือทรงเดิมมันยังอยู่นะ แต่รู้สึกเขาปรับปรุงใหม่ จากนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นบริเวณที่ผู้หญิงนะคะจะมานั่งกัน นั่งเพื่อเวลาลูกค้าเข้าร้านมาใช่ก็อิราชัยมาเซอิราชัยมาเซนะคะ และเดินมาอีกหน่อยนึง เมื่อก่อนตรงเนี้ยก็จะเป็นห้องวีห้องหนึ่งนะคะติดกับ ห้องวีแล้วก็ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรก็จะเนี่ยอันนี้เป็นห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเก่าเราเลยนะคะเนี่ย แล้วตรงนี้ถัดมาก็จะเป็นห้องวีของลูกค้าอีกห้องหนึ่งแล้วตรงเนี้ยเมื่อก่อนตรงเนี้ยนะคะเขาก็จะทำเป็นห้องวีเหมือนกัน ก็จะมีประมาณสี่ห้าห้อง บางทีลูกค้าใช่ บางทีลูกค้าเข้ามาอยู่ห้องไหนเนี่ย เนี่ยเราก็จะเข้าไปแต่เดี๋ยวนี้เขาปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงใหม่ อันนี้กลายเป็นเคาน์เตอร์ทำอาหารไปละใช่ไหมแล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องวีอีกนะคะอีกห้องหนึ่ง ห้องเก่าของหนิงนะ ค่ะก็จะมีประมาณสามสี่ห้อง ก็จะมีประมาณ สามสี่ ห้องด้วยกันนะคะ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นห้องคาราโอเกะห้องหนึ่ง นี่ก็จะเป็นห้องใหญ่ตรงนี้ก็จะกั้นเป็นสองห้องนะคะ เดี๋ยวนี้กลายเป็นโต๊ะอาหารไปหมดแล้ว เป็นโต๊ะอาหารแล้วก็เป็นร้านอาหารไปเลยค่ะ ก็มาถึงนี่แล้วก็เจอบรรยากาศเก่าๆแล้วแบบคิดถึงอะเรื่องเนี้ยเดี๋ยวหนิงจะไปหาที่นั่งเล่าให้ฟังนะคะว่า ตำนานน่ะของร้านเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ บรรยากาศรอบๆ ก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปนั่งเล่า ก็เดี๋ยววันนี้หนิงจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ถึงที่มาที่ไป ของร้านอาหารร้านเนี้ยที่หนิงได้ ได้มีโอกาส กลับไปใช้บริการอีกครั้ง แต่ว่าครั้งเนี้ยมันกลายเป็นร้านอาหารไปแล้วนะคะ คือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเคยได้ฟังเรื่องเล่าของหนิงนะในตอนที่หนิงออกมาเล่าเรื่องลง YouTube นะก็ประมาณสัก ห้าหก ปีที่แล้ว หนิงก็เล่าถึงตอนที่เลิกกับแฟนที่แม่กลองนะคะแล้วก็เข้ามาทำงานในกรุงเทพ ก็ไปทำงานเป็นพนักงานปูเตียงนะคะในโรงแรมต่างๆหลายโรงแรมด้วยกันนะคะย้ายไปเรื่อยๆตั้งแต่ service apartment แล้วก็มาโรงแรมย่านสุขุมวิทหลายแห่งด้วยกัน จนกระทั่งทำไปทำมาเนี่ยได้เวลาประมาณสองปีหนิงก็รู้สึกว่าชีวิตมันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยอ่ะก็คือเป็นแค่พนักงานทำความสะอาดใช่ไหม ก็เลยอยากจะมีโอกาสดีๆสักครั้งหนึ่ง คิดแล้วเนี่ยหนิงก็เลยออกจากงานโรงแรมนะคะแล้วก็ไปสมัครงานที่ธัญญะ ซึ่งไอ้ธัญญะเนี่ย เขาก็จะต้องแบบรับพนักงานที่แบบสาวสวยหน้าตาดีใช่ป่ะตอนนั้นหนิงอายุประมาณ สามสิบแปด สามสิบเก้า ได้นะโดยประมาณใช่ละอืมสามแปด สามเก้าหนิงก็เลยเดินไปสมัครงานในธัญญะหลายแห่งด้วยกันนะคะ ปรากฏว่าเขาไม่รับเพราะว่าหนิงอ่ะมีอายุเกินกว่าที่เขาต้องการก็คือ สามสิบแปด สามสิบเก้า เอ๊ะทำไงดีวะแม่งไม่มีร้านไหนรับเราเลยอ่ะหนิงก็เลยเอาบัตรประชาชนของตัวเองค่ะ ไปเปลี่ยนวันเดือนปีเกิด คือทอนอายุให้มันลดน้อยลงมาเหลือประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ปีนะคะ แล้วก็เดินไปสมัครงานอีกแห่งหนึ่งก็คือร้านนี้แหละนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยมันเป็น snack ค่ะเขาคือคือมันเป็นร้านสุดท้ายก่อนที่จะขึ้นลานจอดรถนะคะอยู่ขวามือหนิงก็เห็นเขาเขียนป้ายว่ารับสมัครพนักงานสาวสวยรายได้ดีนะ และเขาบอกว่าถ้าไม่ได้ drink ไม่ได้ดื่มเนี่ยเขาจะมีค่ารถให้วันละ สองร้อย บาท ด้วยความที่เป้าหมายของเราตอนนั้นน่ะ คือรู้ว่าตัวเองอายุมากอ่ะ คืออาจจะไม่รับเราหรือเราอาจจะไม่ได้งานไม่ได้แขก อาจจะไม่ได้นั่ง แต่มันมี สองร้อย บาทเว้ย กูไปรับ สองร้อย บาทก็ยังดีอ่ะ แล้วกฎแห่งแรงดึงดูดก็ทำงานคุณได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้ นี่ก็ขึ้นไปสมัครงานเนี่ยหวัง สองร้อย บาทนะ ก็ไปที่ชั้นหกเนี่ยค่ะ ไปเจอกับเอ่อซาโจซึ่งเป็นเจ้าของร้านอายุมากแล้วเขาอยู่กับภรรยาของเขาเป็นผัวเมียกันเป็นคนญี่ปุ่นทั้งคู่เลยค่ะ ตอนนั้นแกน่าจะมี เจ็ดสิบ ได้แล้วนะแก่มากนะ แล้วหนิงก็เลยไปอันดับแรกหนิงก็ส่งภาษาญี่ปุ่นเลยแบบคมบังว่าสวัสดีค่ะแบบมาสมัครงานนู่นนี่นั่นเขาก็เลยถามหนิงอะว่าเออได้ได้ภาษาไหมหนิงบอกพอพูดภาษาญี่ปุ่นได้ แล้วเขาก็ถามหนิงอายุเท่าไหร่หนิงก็บอกว่ายี่สิบแปดนะปรากฏว่าเขาเนี่ยก็ไม่ได้ดูบัตรประชาชนนะคะแล้วก็ไม่ได้ดูไม่ได้ดูใบอะไรเลยโอเคเนื่องจากเห็นเราอะได้ภาษาญี่ปุ่นเขาก็เลยรับหนิงเข้าทำงานค่ะ ทีนี้พอมาทำงานที่เนี่ยเราก็จะเจอเพื่อนคนไทยหลายคนนะคะ ก็หนิงก็เริ่มแบบว่าเริ่มมาทำงานแรกๆสี่ห้าวันน่ะหนิงก็รับเงินกลับบ้านทุกวันเลยนะวันละสองร้อย สองร้อยเขาจ่ายสดจ่ายทุกวันเลยเป็นค่ารถกลับบ้านค่ะห้าวันผ่านไป ทีเนี้ยเขาก็เลยมีอ่าอ่าเป็นสาวสองนะคะเป็นคนที่ตัดเสื้อผ้าขึ้นมาบนร้านเนี่ยแล้วก็คือจริงๆร้านเนี้ยมันมียูนิฟอร์มด้วยนะเขาจะบังคับน่าจะประมาณศุกร์เสาร์หรือไงเนี่ยคร่าวๆนะคะมีพนักงานคนนี้ขึ้นมาเขาก็ถามพนักงานทุกคนนะว่ามีใครจะตัดชุดบ้างค่าชุดเนี่ยก็ประมาณชุดละห้าร้อยบาทนะนี่ก็เลยเอ้ยตัดก่อนดีกว่าเว้ยเขาบอกตัดก่อนแล้วก็ไว้จ่ายที่หลังได้เวลาเงินเดือนออกเนี่ยค่อยจ่ายอะเงินเดือนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหนึ่ง หนึ่งหมื่นห้าพันบาทหรือ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเนี่ยนะคะโดยประมาณนะคะแต่การที่เราจะได้เงินเดือนเนี่ยเราก็ต้องทำผลงานด้วยนะคือเราต้องมีโดฮังคือหมายโดฮังหมายความว่าพาแขกที่เคยนั่งกับเราเนี่ยกลับเข้ามาหาเราอีกทีนึงหรือเราต้องไปกินข้าวนอกร้านกับแขกแล้วก็พาแขกเข้ามาในร้านเนี่ยอ้าวกูก็เริ่มตัดชุดเลยจ้าก็เป็นชุดเหมือนเออมันน่าจะเป็นชุดไทยหรือชุดยังไงสักอย่างเป็นชุดผ้าไหมฮะสองชุดสองชุดก็ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะอ่ะทุกคนก็ตัดไว้ก่อนตัดตัดแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเอาชุดมาส่งให้เราประมาณสักไม่ถึงอาทิตย์ค่ะเราก็ได้ชุดละในวันที่เขาเอาชุดมาส่งให้เราอะ และวันนั้นเป็นวันที่ซาโจ้ค่ะก็คือเจ้าของร้านเนี่ยเขาก็เรียกหนิงเข้าห้อง หนิงจะบอกก่อนนะคะว่าเวลาเราไปทำงานอะหนิงมีเพื่อนๆติดหนิงหลายคนเพราะชอบนั่งเมาท์มอยกันคุยเรื่องเออวันนี้กูไปทำงานโรงแรมมาทำความสะอาดนู่นนี่นั่นฉันเคยไปอยู่ญี่ปุ่นฉันอะไรอย่างเงี้ยหนิงก็เล่าไปนะฮ่องกง อะไรต่ออะไรก็เล่าเขาฟังไปเสร็จปุ๊บ ก็เริ่มมีเพื่อนมาติดเราสนุกทุกวันเลยคือพูดง่ายๆว่าในทุกวันเนี่ย เพื่อนๆกลุ่มเนี้ยเขาจะรอหนิงมาทำงานเพื่อจะให้หนิงนั่งเมา เล่าเมาส์มอยนู่นนี่นั่นใช่ไหมก็สนุกอะนะ ก็เล่าไปเล่าไปโอเควันเนี้ยวันที่ตัดชุดได้ชุดเสร็จสับใช่ไหมซาโจ้ก็เรียกหนิงอะเข้าไปพบเว้ยทุกคนก็เฮ้ยตกใจเว้ย เฮ้ยทำไมโจ้เรียกเราวะเออเรียกแบบว่าหนิงก็ตกใจนะว่าซาโจ้เรียกไปคุยอะไร คนเพื่อนๆก็สงสัยเหมือนกันหนิงก็เลยเข้าไปนั่งคุยในร้าน แล้วซาโจ้เนี่ยเขาพูดจากับหนิงดีมากเลยเขาบอกว่าเออเอลี่โกเมนาไซนะแบบประมาณว่าฉันต้องขอโทษด้วยนะ ฉันเนี่ยจะจ่ายเงินให้เธออีก สามพัน บาทนะก็คือวันละสองร้อย สองร้อยเนี่ยสิบห้าวันก็จะ สามพัน พอดีและเขาบอกว่าพรุ่งนี้ไม่ต้องมาทำงานแล้วหนิงก็อุ้ยแบบ คือฟังตอนแรกๆก็โหตายละซาโจ้พูดภาษาไทยได้นะคะได้นิดหน่อยไม่มากแล้วก็ภาษาไทยกับภาษาญี่ปุ่นปนกัน เขาบอกว่าเนื่องจากหนิงอ่ะไม่มีแขกเลยไม่มีแขกมาหนิงไม่เคยได้ได้เรียกนั่งเลยอะค่ะคือไปทำงานเนี่ยสองอาทิตย์เนี่ย ได้นั่งอยู่ครั้งเดียวนะมีดื่มอยู่ประมาณ สามสี่ ดื่มนะแล้วก็ไม่ได้นั่งเลยซาโจ้ก็เลยบอกว่าเออต้องให้ออกนะ เสมือนว่า กูเป็นตัวซวยของร้านนี้พอเราเข้าร้านปุ๊บเนี่ยเราไม่ได้งานแล้วและลูกค้าก็ไม่ค่อยเข้าร้านด้วยหนิงก็ไม่รู้ว่าเขาโทษหนิงหรือเปล่านะสุดท้ายหนิงก็เลยต้องออกจากงานค่ะเก็บของย้ายร้านวันนั้นเลยก็ ทุกคนก็เสียใจนะอุ้ยทำไมอะพี่หนิงทำไมเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยหนิงว่าเออไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวหนิงไปเดินหางานใหม่ ตอนนั้นหนิงได้เงินมา สามพัน คืนนั้นหนิงเดินตระเวนหางานเลยนะในย่านธนิยะไปสมัครร้านนู้นร้านนี้ก็คือหนิงจะมีบัตรประชาชนที่ซีล็อกมาแล้วก็เปลี่ยนวันเดือนปีเกิดอายุเหลือประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดปีนะคะหนิงก็ไปสมัครงานอีกร้านหนึ่งซึ่งตอนนั้นเป็นร้าน New Sky ค่ะ New Sky ตอนนี้ปิดไปแล้วนะคะเปลี่ยนชื่อไปอย่างอื่นละมันเป็นร้านบาร์ออฟโดยตรงหนิงก็เลยขึ้นไปสมัครงานเขาถามว่าอายุเท่าไหร่แล้วก็บอกอายุยี่สิบแปดปีเขาก็เลยขอใบไอ้นี่เอาไว้ซีล็อกบัตรประชาชนให้เขาใช่ไหมแล้วก็ทำงานได้เลยแล้วร้านเนี้ยไม่ต้องมียูนิฟอร์มด้วย อ่าต้องบอกก่อนนะชุดที่ตัดไว้ร้านนั้นนะที่หนิงต้องจ่ายหนึ่งพันน่ะหนิงก็ต้องเอาเงินไปจ่ายเขานะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ทำงานแล้วเราก็ต้องเอาชุดนั้นมาแล้วก็ต้องหนิงก็สั่งคนที่ร้านว่าเออเดี๋ยวถึงเวลาสิ้นเดือนน่ะจะเอาเงินมาจ่ายให้ซึ่งสาวสองคนนั้นน่ะเขาก็โอเคเพราะว่ามันหากันไม่ยากหรอกในธัญญะมีไม่กี่ร้านตามก็เจอกันใช่ไหมคะหนิงก็มีภาระติดตัวมาอีกหนึ่งพันนะก็เลยได้ไปทำงานที่ร้าน New Sky ก็ไปทำงาน สองสาม วันแรกอ่ายังไม่ได้นั่งจนกระทั่งหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปเออมันมีเพื่อนคนหนึ่งที่บอกว่าเขาไปสักยันต์ห้าแถวมาเขาก็เลยให้หนิงอะ เอายันเอาใบอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นของอาจารย์หนูกันภัยนะคะบอกว่าฉันจะเอานี้ให้เธอติดตัวไว้แล้วก็ไปขอพรกับพ่อว่าถ้าเกิดว่าเธอได้งานได้แขกเนี่ยนะ แล้ว เธอจะไปมอบตัวสักห้าแถวเพื่อมอบตัวเป็นลูกศิษย์อาจารย์หนูหนิงก็ทำตามที่เพื่อนคนนั้นบอกนะคะจากนั้นเนี่ยหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปก็ประมาณโดยเกือบเกือบสิบวันอะนะ หนิงก็หนิงก็เอาเอาเอาเอ่อ ยันของอาจารย์หนูเนี่ยไปนอนสวดทุกคืนทุกคืนทุกคืนขอให้หนูได้งานขอให้หนูได้งานนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ปรากฏว่าหนิงไม่ได้แขกในร้านหนิงไปได้แขกข้างนอกไปจับแขกแถวๆเทอร์เม่ค่ะมีเพื่อนพาไปอีกนะนั่นเป็นครั้งแรกที่รู้ว่าเทอร์เม่มีการจับแขกก็เลยไปจับแขกที่เทอร์เม่แล้วก็ไปดันได้ฝรั่งมาถ้าใคร อยากจะรู้เรื่องราวของหนิงต้องไปฟังอีกช่องหนึ่งนะคะเพราะว่าหนิงเล่าเต็มๆไว้ที่นั่นไว้หาฟังเอานะอันนี้หนิงเล่าเป็น story สั้นๆเนื่องจากว่าวันวันเนี้ยหนิงไปนั่งกินอาหารแล้วคุณนกอ่ะซึ่งเป็นแฟนคลับเราอ่ะเขาจำได้ว่าหนิงเนี่ยมาทำงานที่ร้านนี้เพราะหนิงเล่าบรรยายสถานที่จนคุณนกเขาจำได้นะคะเขาก็เลยบอกพี่หนิงวันนี้หนูมากินร้านอาหารญี่ปุ่นนะเป็นร้านที่พี่หนิงเคยทำงานเขาเก่งมากเลยจำได้ยังไง แล้วปรากฏว่าขึ้นไปแล้วมันก็ใช่จริงๆด้วยพอขึ้นไปหนิงก็รู้สึกว่าเออเห็นบรรยากาศเก่าๆแล้วก็นึกถึง วันที่เราแย่ที่สุดซอมซ่อเลยนะมาสมัครงานร้านนี้แล้วก็โดนไล่ออกอะค่ะ หลังจากไปสักยันต์ห้าแถวมาแล้วก็เลยได้แขกญี่ปุ่นเลี้ยงมันก็เลยทำให้เพื่อนๆที่อยู่บาร์เนี้ยไอ้บาร์ที่หนิงโดนไล่ออกเนี่ยมันรู้ข่าวว่าหนิงอะมีแขกเลี้ยงเขาก็เลยถามหนิงว่าไปลงของที่ไหนหนิงว่าอ๋อฉันไปได้ยันของอาจารย์หนูมาจากนั้นพวกเขาก็คงจะตามไปสักยันกันนะคะโอเค หลังจากที่หนิงมีแขกเลี้ยงอะนะคะแล้วพอแขกคนที่มาเลี้ยงได้ประมาณสี่เดือนเขากลับประเทศญี่ปุ่นไปหนิงก็เลยเดินทางไปทำงานที่ประเทศบาเลนค่ะพอไปอยู่บาเลนแล้วก็ไปใช้ชีวิตบาเลนอยู่สามปีแล้วก็กลับมาเมืองไทยนะคะแล้วก็ ประมาณสักหลายปีผ่านไปอ่ะหนิงก็ไปเจอเพื่อนเก่าคนหนึ่งเขาก็มาบอกกับหนิงว่า เออพี่หนิงจำร้านนั้นได้ไหมที่เราแบบคือหนิงไปเจอเพื่อนเก่าที่เคยทำงานด้วยกันที่ร้านเดิมนะเขาก็เล่าว่าร้านเนี้ยถูกไฟไหม้นะแล้วก็ซาโจ้อ่ะเจ้าของร้านนะคะแกโดนไฟคอกเสียชีวิตนะคะก็คือคนที่รับหนิงเข้าทำงานน่ะสามีของเขาอะค่ะเสียชีวิตค่ะ เออมันก็ก็ขอแสดงความเสียใจกับซาโจ้ด้วยนะคะที่เขาเออหนีไฟไม่ทันหรือยังไงหนิงก็ไม่รู้นะรายละเอียดนะไม่ได้ไม่ได้รู้อะไรมากแต่ว่าอันนี้เพื่อนคนหนึ่งเล่าให้ฟังค่ะเรื่องเราก็มีอยู่แค่นี้เดี๋ยววันหลังจะมาเล่าให้ฟังอีกนะเผื่อมีเอ่อไปตามรอยเอลี่เจอสถานที่เก่าๆอะไรอ่ะมีอีกเยอะในกรุงเทพที่หนิงจะไปตามรอยนะคะเราจะมาเล่าให้ฟังขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ